ค่ะ อันนี้ก็เป็น Mountain Boat นะคะ ก็จะ อยู่ที่เรือเนาะ หนึ่งคืน กับหนึ่งวันนะคะ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ ไปดู
เย็นอ่ะเย็นอ่ะ ถ้ากดถ้ากด เอาโดนเบาๆได้กัน
เอาไกลๆ
มาเลย น้ำล้นเขื่อน
โอชิโน่ โอชิโน่ไปเลย เร็วๆ ไม่สกปรก
น้ำหูดังเลยวะ
ที่เขื่อนแม่งัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องนอน เรือลำนี้นะคะ ก็ราคาประมาณค่าใช้จ่ายนะคะ ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท ก็จะมีห้องอย่างหรูให้เลยนะคะ ประมาณ แปด ห้องนอน มีเตียงใหญ่แล้วก็บริเวณรอบข้างก็จะมี เนี่ยค่ะ เตียงเล็กๆ อันนี้ในห้องน้ำนะ ก็จะมีเตรียมพร้อมให้หมดเลย เป็นฝักบัว เป็นอ่างอาบน้ำนะคะ ว้าว เดี๋ยวจะพาชมรอบๆเรือเลยนะคะ <laughs> โอชิโน่ พี่เลิงหมดไป <laughs> ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายเรือปะ
มีไหนอ่ะ
เรือนี่นะ
เรือปันน่ะนะ
ไปบ้านเขาเลย
あっちの方、涼しい。今こっちに太陽終わり。
โอ้ <laughs> พ่อผมมาเหรอ มีเตาย่างนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นๆเราจะย่างกัน นี่ก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่ง ข้างในก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ ได้อะ เอา โทรศัพท์ไปตัวอ่ะเอ้ย
โจ๊กน้ำ
<laughs> โอเค